สนับสนุนโดยแลคตาซอยเอ็กตร้าสามร้อย ไม่ว่าจะเป็นที่ไหน ทั่วประเทศไทยยังมีความเดือดร้อนอยู่ทุกหย่อมย่าแต่เราก็ยังเชื่อว่าทุกชุมชนมีฮีโร่ผู้พิชิตของเขาเองด้วยเหตุนี้จึงถือกำเนิดสองคู่ซ่าภารกิจแซ่บเกิดขึ้นเพื่อค้นหาฮีโร่ผู้พิชิตเหล่านั้นมาสู้เพื่อจุดประกายความหวังในสิ่งที่พวกเขาต้องการ มันคือภารกิจอันยิ่งใหญ่ของสองคู่ซ่าภารกิจแซ่บเพื่อค้นหาฮีโร่ผู้พิชิต
พร้อมบิน
จันทบุรีปากแม่น้ำเวน คู่ซ่าภารกิจแซ่บ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการคู่ซ่า
คู่ซ่า ภา
ภารกิจแซ่บ
รกิจ แซ่บ
เป็นรายการที่จะพาคุณผู้ชมเนี่ยนะครับไปเที่ยวไปกินกันแบบซ่าๆแล้วก็ไปทำภารกิจกันแบบแซ่บๆนะครับเราเนี่ยนะครับจะตะเวนหาเราฮีโร่ผู้พิชิตมาพิชิตภารกิจของเราได้สำเร็จนะครับทางรายการของเราก็จะมีเงินรางวัลสูงสุดมอบให้ถึงจำนวน หนึ่งหมื่น บาท เพื่อไปทำประโยชน์ให้เกิดกับสังคมนะครับ
อย่าลืมนะคะเราจะเจอกันทุกวันพฤหัสบ่ายโมงตรงทางช่องเจ็ดว่าแล้วพี่นุ้ยจะมัวช้าทำไมอย่ามัวแต่แอคท่าเราไปทำภารกิจกันดีกว่า
ไป แม่ อะไรเนี่ยมายืนเหม่ออะไรรีบๆทำภารกิจกู้โลกของเราให้เสร็จๆสักทีเร็วๆเข้า
โอ้ยนี่ ความฝันกับความเป็นจริงนี่มันแตกต่างกันลิบลับเลยนะใช้แม่มาเก็บขยะอะไรเนี่ยฮะไม่เข้าใจเลยเนี่ย
แม่มองไปรอบๆมองไปให้รอบ
เฮ้ยโอ้โห นี่
เฮ้ยอะไรเนี่ย
นี่ แกมีแผนแกจะเอาเมียมาปล่อยก่อนใช่ไหมให้บ้าน
ถูกต้องแล้วถูกต้องแล้ว จะบ้าแล้วแม่ปะโถนี่พ่อจะบอกอะไรให้ที่นี่คือทะเลแหวกรู้จักไหมทะเลแหวกแล้วมีแห่งเดียวแห่งภาคตะวันออกไม่ต้องเดินทางไปถึงภาคใต้เสียเวลาเวลาที่นี่เราก็มีทะเลแหวกเข้าใจไหม
ว่าแต่ว่าไอ้ทะเลแหวกนี่มันมันเกิดขึ้นได้ยังไงอะ
อยากจะรู้ใช่ไหม
ใช่
มองไปให้รอบๆแล้วจะเกิดจะรู้ขึ้นมาเอง ทะเลแหวกบางชันตั้งอยู่ห่างจากหมู่บ้านไร้แผ่นดินและบ้านท่าขายางไม่มากนักโดยในช่วงน้ำลดนักท่องเที่ยวจะเห็นปรากฏการณ์ธรรมชาติของสันทรายที่โผล่ขึ้นมาบริเวณปากน้ำเวนมีความยาว สองร้อย เมตรและมีไฮไลท์พิเศษตรงที่ผืนทรายในบริเวณนี้จะเป็นสีดำ
อ๋อนี่ไงนี่ไง
นับเป็นความสวยงามของธรรมชาติที่หาชมได้ยากมากเลยแม่พ่อจะบอกให้กลับมาได้แล้วมองมานี่
ดัง อุ้ยพี่นุ้ยนี่เก่งจริงเลยความรู้แน่นจริงๆเลยอะ
เตรียมมาอ่านกันแบบนี้ไม่รับคำชมก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วเนี่ย
นี่เห็นบอกว่าจะมีมิสเตอร์ภารกิจเขาจะเอาภารกิจมาให้เราไม่ใช่หรอ
ใช่รู้สึกมันจะเป็นภาระพวกเราด้วยนะเนี่ยอ่ะนั่นไงนี่เจอภารกิจ
นี่ก็คือมิสเตอร์ภารกิจเขาจะออกมาในหลากหลายรูปแบบหลายทิศทางไม่ว่าจะเป็นทางน้ำทางดินทางอากาศหรือว่าการปลอมตัวเขาจะติดตามสองพิธีกรไปไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนในประเทศไทยโดยไม่ละสายตาเพราะเขาคือมิสเตอร์ภารกิจโอ้ย
โอ้โหดูมันเดิน
เออ เฮ้ยชาตินี้จะถึงไหมเนี่ยฮะเดินอย่างเงี้ยอะไรอะไร
ขอโทษนะด้วยความเคารพ จะสโลทำไมเนี่ยฮะว่างๆนะเอาเงินก็ไปซื้อเวลาเช้าเวลาเดินไปเลย
อุ้ยตายแล้วสงสารเดี๋ยว
โอ้โถ ไอ้ลองไว้นี่ภารกิจใช่ไหมดีมากภาระ
อะไรอ่ะ
โถขอโทษนะด้วยความเคารพให้เร็วๆลบให้เร็วๆไปเลยโอ้โห เอาฮาอยู่ตัวเดียวเลยนี่
อืมอะไรอ่ะอืม
ภารกิจแรกของเราขนปูใส่กระด้ง
เขาบอกว่าให้ตามหาผู้พิชิตจากหมู่บ้านไร้แผ่นดินจำนวนสองคนเพื่อรับภารกิจถ้าทำสำเร็จนะพี่นุ้ยรับเงินรางวัล ห้าพัน บาท
ไอ้ยะ
เฮ้ย
อันดับแรก เราต้องเข้าไปในหมู่บ้านไร้แผ่นดินซะก่อนปากล่างยา
ไปด้วย
หลังจากสองพิธีกรได้รับภารกิจขนปูใส่กระด้งเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ไม่รอช้าเดินทางไปหมู่บ้านไร้แผ่นดินเพื่อไปหาผู้พิชิตซึ่งหมู่บ้านแห่งนี้เป็นชุมชนที่มีความเป็นมายาวนานถึงหนึ่งร้อยสามสิบปีโดยลักษณะการตั้งบ้านเรือนที่เป็นส่วนหนึ่งของทะเลจึงทำให้ไม่มีลานกีฬาสำหรับออกกำลังกายหากฮีโร่ผู้พิชิตสามารถพิชิตภารกิจทำได้สำเร็จก็จะได้รับเงินรางวัลเพื่อไปสมทบทุนสร้างลานกีฬาของหมู่บ้าน และสองพิธีกรจะตามหาฮีโร่ผู้พิชิตได้สำเร็จหรือไม่มาร่วมลุ้นกันเลยดีกว่าครับ
ไปไปถึงแล้วอึ๊บอ่าเยี่ยมจริงๆเลยเอาละเรียบร้อยแต่ทีนี้เราจะไปหาคนที่จะมาทำภารกิจได้ที่ไหนเนี่ย
เดี๋ยวนะพี่นุ้ยเออไม่เห็นจะยากเลยเราให้ผู้ใหญ่บ้านหาให้สิ
อ้ายเบสิกเลยเอ่อพี่ครับเอ่อรู้จักบ้านผู้ใหญ่ไหมครับ
อ่า
ครับหลังนู้นเลยครับ
อยู่ตรงนู้นแหละครับโอ้ขอบคุณมากเลย
ครับ
ค่ะ
ครับไปเลยแม่มาเลย
ไปเลยพี่นุ้ยไป
สบาย สวัสดีครับพี่
สวัสดีค่ะ
เอ็ดนี่บ้านผู้ใหญ่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ่าแล้วแล้วผู้ใหญ่อยู่ไหนครับ
นู่นไงขับเรือไปนู่นไง
ฮะ
เฮ้ย
นั่นผู้ใหญ่เหรอ
ค่ะ
ที่ขับเรือไปน่ะเอาที่เขามาส่งเราเมื่อกี้นี่เอาแล้วทำไมไม่บอกว่าเป็นผู้ใหญ่นะปะโถเอ้ย
โอ้จะมาบอกได้ไงถามเขาว่ายังไงฮะเมื่อกี้ถามเขาบอกว่าบ้านผู้ใหญ่อยู่ไหนใช่ไหมเขาก็เลยชี้มาบ้านเขาไง
ใช่ เอาตายแล้ว
อุ้ยเขาไปแล้วอะ
รออะไรนะตามไปเลยอย่าให้จับได้นะตบให้เป็นอบตเลยเดี๋ยวก่อนโอ้ยผู้ใหญ่โอ้ยผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่
เรียกเลยตะโกนเรียกตะโกนเรียก
กรรมกร
ผู้ใหญ่ยาวๆสิ
ก็ผู้ใหญ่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 รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
วกมาเลยวกมาเลย
โอ้โห
วกมาอ่า
สุดยอดสุดยอด
และนี่ก็คือผู้ใหญ่บ้านไพรินโอลานไพบูลย์แห่งหมู่บ้านไร้แผ่นดิน ผู้ที่จะพาสองพิธีกรไปตามหาผู้พิชิตในวันนี้
สวัสดีครับพี่ผู้ใหญ่
สวัสดีค่ะผู้ใหญ
ครับสวัสดี
ครับ
่ค่ะ
ครับ
อ่าคำถามแรกเลยนะครับทำไมถึงชื่อหมู่บ้านไร้แผ่นดินครับที่นี่
อืม
ก็จริงๆนะครับจากเอกสารที่มีอยู่นะครับ
ครับ
ฝรั่งเศสค้นพบหมู่บ้านเราเนี่ยปี สองพันสี่ร้อยหนึ่ง
โอ
นะค้รับอยู่กันมาร้อยกว่าปีนะครับนี้เราก็สื่อไปถึงภาครัฐว่าเอ๊ะเราอยู่ในพื้นที่ชุมชนเนี่ย
ครับ ครับ
มาร้อยกว่าปี ทุกวันนี้เรายังไม่มีเอกสารสิทธิ์
อ่า
ไม่มีเอกสารไม่ที่อยู่ทำกินของเราเนี่ยยังไม่มีเอกสารสิทธิ์เลย
อืม
ครับ
นะครับอันนี้สื่อไปถึงภาครัฐนะครับส่วนที่สองเนี่ยเป็นการสื่อไปถึงบุคคลภายนอก
โอ้
หรือนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเที่ยวในหมู่บ้านเรา
ครับผม
นะครับว่าหมู่บ้านเราเวลาที่น้ำโตเต็มที่เนี่ย
อืม น้ำขึ้นนั่นเอง
อ่าน้ำโตเต็มที่คือจะไม่เห็นสภาพพื้นดินเลย
จะสูงอีก
ก็เหมือนเราลอยอยู่กลางน้ำอะไร
ไม่มีเลย
โอ
ประมาณนั้น
ไม่มีดิน้ไม่มีโคลนให้เห็น
อ่าใช่มันก็ทำให้หมู่บ้าน
นะครับเหมือน เวนิสเลย
ค่ะ
อ่าใช่ก็จะสวยนะครับ เราก็เลยทำให้เป็นหมู่บ้านไร้แผ่นดินนะครับ
ครับผม
อืม
ครับตรงนั้นก็สื่อไปถึงเรื่องการท่องเที่ยวนะครับ
อ๋อ
ครับผม
คือเรียกว่าชื่อเนี่ยก็ดึงดูดนักท่องเที่ยวด้วย
ใช่ มันเป็นขายจุดขายของหมู่บ้านเลย
โอ
ครับผม้
นะครับอ่าจริงๆแล้วมีอยู่สามชื่อนะ
้
มีอะไรบ้างครับ
ครับ จากเมื่อก่อนเนี่ยที่ฝรั่งเศสค้นพบใช้หมู่บ้านปากน้ำเวนหรือเวลุ
เวรุ
นะครับแถวชาวบ้านใช้ว่าหมู่บ้านปากน้ำเวน
ปากน้ำเว
นะครับอย่างที่สอง
อ๋อ
ครับ
เนี่ยเมื่อก่อนเป็นชุมชนขนาดใหญ่แล้วก็มีป่าป่าไม้ขนาดใหญ่
โอ
ครับ
นะครับก็ได้ชื่อว่าหมู่บ้านโลงไม้
้
โรงไม้
เพราะว่าป่าเยอะ
ครับ ครับ
ครับ
อย่างที่สามก็คือที่รู้กันก็คือหมู่บ้าน ไร้แผ่นดิน
อันนี้คือล่าสุด
บ้านไร้แผ่นดิน
วันนี้ต้องรบกวนผู้ใหญ่นะฮะไปหาฮีโร่ผู้พิชิตนะครับเอามาทำภารกิจของเรานั่นก็คือขนปูใส่กระด้งนะฮะพอจะมีไหมครับ
ขนปูใส่กระด้ง
ครับ
ในหมู่บ้านของผู้ใหญ่มีไหม
ได้ครับจริงๆเราพร้อมอยู่แล้วเรื่องของปูอะไรต่างๆวันนี้ครับ
ครับผม
อ่า
พร้อมอยู่แล้วครับมีอยู่แล้วครับ
อ่า
อุ้ยถ้างั้นไปดีกว่าป่ะผู้ใหญ่
ครับผม
ครับเชิญนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ดุ้ย
พี่ผู้ใหญ่
ให้ผู้ใหญ่เดินนำหน้าดีกว่า
ทำไมจัง
อ้าวผู้ใหญ่เดินมาเดินตามผู้ใหญ่มาไม่กัดอ้าวครับไป
อ่า ระวังเดี๋ยวเมียจะถีบเมียไปนู่นเออไปนู่นไปนู่น โอ้โหบรรยากาศดีมากเลยนะครับ
ครับ
เออเดี๋ยวขอถามผู้ใหญ่นิดนึงนะฮะหมู่บ้านไร้แผ่นดินเนี่ยมีประชากรกี่คนแล้วก็มีกันกี่ครอบครัวครับ
อ๋อจริงๆแล้วในพื้นที่เนี่ยมีประชากรพันหนึ่งร้อยครับ
พันหนึ่งร้อยคน
อ่าหลังคาเรือนอยู่ที่ประมาณห้าร้อยหลังคาเรือน
โอ้ห้าร้อย
ห้าร้อยหลังคาเรือนนะครับ
อ่าห้าร้อยหลังคาเรือน
แล้วเขามีอาชีพทำอะไรกันบ้างครับ
จริงๆเก้า เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยเป็นอาชีพประมงหมดเลย
ทำประมง
ส่วนอ่าส่วนใหญ่เป็นประมงหมดเลย
เพราะว่าเราอยู่กับน้ำอยู่แล้ว
ใช่
นะฮะ
มันเป็นมันเป็นเรื่องของอาชีพที่สั่งสมมาแต่โบราณแต่บรรพบุรุษ
ทุกบ้านทุกหลังคาเรือนทำประมงหมด
ใช่ใช่ใช่ที่จะเหลือก็คือค้าขายเล็กๆน้อยๆแล้วมีโฮมสเตย์เพิ่มขึ้นมา
เออ
อ๋อ
เออใช่ใช่เพราะว่าสังเกตมาพี่นุ้ยโฮมสเตย์เยอะมากเลยอ่ะ
มีโฮมสเตย์เพิ่มขึ้นมา
ใช่
มีทั้งหมดประมาณเท่าไหร่คะ
ประมาณหกแห่งครับในในในพื้นที่ของหมู่สองในตรงนี้
ของใครของมันปะครับ
ครับก็จะส่วนใหญ่ก็เป็นคนในชุมชนนี่เป็นคนสร้างเองจากบ้านเดิมของพ่อแม่อะไรประมาณนั้น
อ๋อแล้วของผู้ใหญ่ไม่มี
เอาเป็นของพี่ชาย
อ๋อโฮมหนึ่งเนี่ยมีกี่หลังฮะกี่กี่ห้อง
อ๋อ แล้วแต่ป่ะ
อ๋อประมาณประมาณส่วนใหญ่เราก็จะเป็นห้องรวมๆนะครับ
ไปซอยซอยเอา
อ่าใช่ใช่ก็อาจจะบางแห่งจะมีสองบ้างมีสามบ้างมีสี่บ้างแต่ส่วนใหญ่ก็จะนอนกันแบบสบายๆนอนแบบไม่ต้องแยกส่วนก็รวมกันเพราะถือฐานะเป็นโฮมสเตย์
หกแห่งหกหลังเต็มหมด
ส่วนใหญ่เต็มไหม
ก็ประมาณนั้นประมาณ
ทุกวันปะครับ
ไม่ไม่ไม่ทุกวันอันนี้เน้นเสาร์อาทิตย์เน้นเสาร์อาทิตย์
โอ
อ๋อเน้นเสาร์อาทิตย์นะฮะ
เน้นเสาร์อาทิตย์ ครับผม
โอ้ก็ดีเนอะพี่นุ้ยเนาะอืม
ครับครับมีส่วนมากจะต่างชาติหรือคนไทยฮะ
ส่วนใหญ่คนไทยเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
เออดีจังเลยอ่ะ
ครับ
เดี๋ยวว่างๆนะเราแวะมานะ
อ่าได้พักได้เลย
ของผมขอแยกผม
จริงเปล่า
จริงของพี่จัน
ขอแยกไปไกลๆเลยแล้วกันนะฮะ
ไปทำอะไรอ่ะ
มันผมแถวบ้านที่บ้านผมทำอะไรเสียงดัง ชอบหาที่เงียบๆทำอะไรเสียงดังๆ
<laughs> ครับครับครับ
เออพี่ผู้ใหญ่ครับที่นี่มีสถานที่ท่องเที่ยวอะไรบ้างครับ
อ๋อจริงๆที่ท่องเที่ยวนะครับก็มีอยู่ประมาณประมาณสักสามจุด
ที่น่าสนใจ ครับ
จุดแรกก็เป็นที่วัดนะครับเพราะเป็นที่รวมรวมใจของผู้คนที่นี่แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็เป็นที่สักการะนะคือศาลเจ้า
วัด อ๋อครับครับ ศาลเจ้าครับ
นะครับอีกส่วนหนึ่งที่เป็นพื้นที่ใหญ่ของที่นี่เลยก็คือชุมชนหรือหมู่บ้านเรานั่นเอง
ครับผม
อ่าที่เป็นวัฒนธรรมเป็นการท่องเที่ยวในเชิงอนุรักษ์ด้วยก็ได้อะไรประมาณนั้น
อ๋อ
ครับผมก็มีอยู่สามสี่ที่
ครับผม ครับ
แล้วนักท่องเที่ยวที่มามีกิจกรรมอะไรให้เขาทำบ้างครับ
ก็คือดูเรื่องของปลาเสือพ่นน้ำที่สามารถแสดงให้เราดูได้
ปลาเสือ โอ้ที่เราชะโงกหน้าไปพ่นนะปลาไหลหน้าเรา
จะ ใช่ไม่ต้องออกไปตากแดดเลย
หายากนะ
อ่าครับ
และนี่ก็คือปลาเสือที่มีความสามารถพ่นน้ำได้แรงพอๆกับปืนฉีดน้ำเลยทีเดียว ถ้าแมลงตัวไหนที่อยู่เหนือน้ำโดนเข้าให้ บอกได้คำเดียวว่าไม่รอด
ส่วนในเรื่องของช่วงเย็นประมาณนักสี่โมงนะครับเราก็จะมีการล่องแพ
ครับ อ่าฮะ
ในช่วงล่องแพปุ๊บเนี่ยก็จะมีการให้ อาหารเหยี่ยว อ่าเหยี่ยวก็จะออกมาโบยบินให้เราเห็นเยอะแยะหมดเลยอาจจะ
อ๋อ เขามาตลอดเลยใช่ไหม
จากหลัก ใช่พอให้เหยี่ยวปุ๊บก็มาเลยดูเหยี่ยวเสร็จเราก็ไปดูที่ทะเลแหวก
ทะเลแหวกเลยนะฮะ
อ่าทะเลแหวกก็สวยเป็นอ่าสันทรายสันดินที่มีคุณภาพพิเศษสามารถขัดผิวได้
ครับ แม่พูดถึงขัดผิวขออนุญาตนะเอาเมียหลบร่ม
<laughs> ครับไปทำเรื่องของการขัดผิวทำให้สะอาด
สป
ลง
อ่าเป็น
า
ไปบนทะเลแหวกได้ไปเดินได้เลย
สปาใช่ใช่เป็นสปาใช่เป็นสปาอย่างดีสำหรับผู้หญิงเนี่ยไม่สมควรพลาดเลยใช่
หมายถึงตรงทะเลแหวกที่เป็นดินดำๆอะไรทรายดำๆนะฮะ
อ่า ใช่ใช่ใช่ครับครับ
เราสามารถลงไปคลุกเขาได้เลย
ใช่ได้หมกทั้งตัวได้เลย
หมกทั้งตัว
ใช่
<laughs> ฝังกลบเลยได้ไหมครับ
รู้ได้คิดอะไรอยู่อ่ะเออเดี๋ยวนะผู้ใหญ่พูดถึงกิจกรรมนึกขึ้นได้
ครับ อะไรกัน
นี่ลืมแล้วเหรอว่าเราจะมาทำอะไรอ่ะเราจะมาหาคนทำภารกิจไม่ใช่เหรอคนปูใส่กระด้งอ่ะ
โอ้ใช่เลยครับเอาแล้วตอนนี้เราจะไปหาใครที่ไหนอ่ะต้องปรึกษา
ก็นี่ไงเจอผู้ใหญ่แล้วให้ผู้ใหญ่หาให้ส
มีไหมิครับมีคนเอามีมีเดี๋ยวพาไปเลยฮะ
มีครับมีครับ อ่าไปครับ
อ่าดีโชคดีจังเลยไปผู้ใหญ่ใครอะใครทำได้อะ
ไปตรงนู้นเลยไปตรงนู้นเลยไปไปไป
คู่ซ่าคู่ซ่า ภารกิจแซ่
พี่ผู้ใหญ่ครับตอนนี้เราจะมาหาผู้พิชิตแล้วเอาใครดีครับท่านนี้ป่ะครับคุณพ่อป่ะครับสวัสดีครับ
อ่าเอาเอานี่ครับนี่ครับนี่ครับตาหมีครับตาหมีครับตาหมี
ฮะ อ้าวพี่หมีเนี่ยนะฮะสวัสดีครับ
ครับครับคนนี้ครับคนนี้ครับ
พี่หมีสวัสดี
สวัสดีครับ
อ่า
พี่หมีนี่เขาเก่งอะไรครับ
เรื่องการถนัดจับปูเลยครับ
โอ
จับปู
ครับผมปูทะเลเนี่ยครับเห็นป่ะนี่อ่
้
โอ้อันนี้เป็นปูทะเล
า
สดๆเลยพี่หนุ่ย
อืม
แล้วเราสรุปว่าก็คือนี่พี่หมีเนี่ยนะเป็นคนไปทำภารกิจ
ครับ
แล้วจะเอาคนนี้ไปไหม
พ่อ พ่อครับพ่อ
เอาลุงไปไหม
พ่อ
พ่อคะ
พ่อสวัสดีครับ
พ่อดีจ้า
ครับผมเอาไปอีกสักคนไหม
เอาพ่อไปไหม
ทำภารกิจนะ เอาไปเป็นผู้พิชิตนะเดี๋ยวเราต้องคอยมาดูแลพ่อกันหรือเปล่า
เออถามให้พ่อทำอะไรอยู่อะ
พ่อทำอะไรครับเนี่ยพ่อ เลือกกุ้งนะฮะตอนนี้ได้หนึ่งคนแล้ว
ได้พี่หมีละ
พี่หมีนะฮะเก่งในเรื่องการจับปูใช่ไหมฮะพี่ผู้ใหญ่บอกการจับปูนะครับเดี๋ยวจะต้องไปทำภารกิจกับพวกเรา
ครับผมครับ ครับ
ไปหาเพิ่มอีก
ไปหาเพิ่มอีกยังไม่พอ
ในที่สุดสองพิธีกรคู่ซ่าก็ได้ผู้พิชิตคนแรกที่มีความสามารถในด้านการจับปู แต่ก็ยังเหลืออีกหนึ่งคนจะเป็นผู้พิชิตที่มีความสามารถด้านในนั้น ติดตามต่อช่วงหน้านะครับ เดินได้สามขาก็เดินได้เอาเร็วๆเข้าอย่าช้าเวลามีจำกัดเอาล้ม
อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวเร็ว โอ้
ว้า
ย
ว
สุดยอดจริงๆบอกได้เลยต้องขอขอบคุณ
ชวนพี่เขามาให้ได้นะ
ไปไป เอาเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่
ฮะ
พายอะพาย
เอ้าเฮ้ย
พาย
พี่น้อย
เฮ้ย
พายอยู่นี่อะ
จะบ้าแล้วมาแต่เรือไม่มีพาย
ภารกิจแซ่บ